สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เรามา ต่อกันในหัวข้อ District Cooling System นะครับ ซึ่งอาจารย์เกชาก็ได้พูดในส่วนของ ภาพรวม ของ District Cooling System ไปแล้วนะครับ หัวข้อที่จะพูดถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของว่า District Cooling System เนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะพิจารณาใช้ระบบ District Cooling System เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ ในส่วนวันนี้เองเนี่ยผมจะมาเน้นในส่วนของว่าเราจะออกแบบระบบ District Cooling System เนี่ยได้อย่างไรนะครับ แล้วมี Case Study 1-2 เคสมาให้ท่านได้ดูนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่านะครับทบทวนของเมื่อวานว่า District Cooling System เนี่ยมันคืออะไร จริงๆมันคือระบบการทำน้ำเย็นแบบรวมศูนย์นะครับ ที่มี Chiller Plant อยู่ที่เดียวแต่ว่าจ่ายให้กับ อาคารหลายๆอาคารด้วยกัน อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ ถ้าดูตรงไดแกรมทางด้านขวาเนี่ยเรียกว่า plant เนี่ยอยู่ตรงนี้ District Cooling Plant นะครับ แล้วก็มีการจ่ายน้ำเย็นไปที่อาคารต่างๆนะครับ ผ่านระบบ piping นะครับ แล้วก็จุด Terminal Point ของเขาเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ตัว ETS หรือว่าตัว Energy Transfer ก็คือ Plate Heat Exchanger นั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะจ่ายกันที่ตรงนั้นนะครับ ไปสู่ให้กับลูกค้านะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นรูปของตัวอย่างจริงของงานหนึ่งที่ผมเคยมีโอกาสออกแบบนะครับ เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้โรงพยาบาลนี้ประกอบด้วย อาคารอยู่ 4 อาคาร นะครับ ในนี้นอกจากโรงพยาบาลแล้วยังมีส่วนอื่นยังมีหอพักของแพทย์พยาบาลอะไรต่างๆอีกนะครับ แล้วยังมีบ้านพักอีก ในโครงการนี้ทั้งหมดก็จะจ่ายจาก District Cooling Plant นะครับ ซึ่งก็ มองว่ามันคือระบบ Chiller Plant ที่สามารถจ่ายให้กับหลายๆอาคารได้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราควรจะพิจารณาระบบ District Cooling Plant เนี่ยมันมีตัวแปรอยู่ 2 ตัวหลักๆนะครับ ที่ต้องดูก็คือหนึ่งก็คือ Thermal Load Density คือความหนาแน่นของโหลดการทำความเย็นนะครับ Cooling Load นะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยระบบ District Cooling จะเหมาะกับระบบที่ มีความหนาแน่นของโหลดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ความหนาแน่นของโหลดเนี่ยมันเกี่ยวพันโดยตรงกับระบบ Piping Network นะครับ ซึ่ง cost ส่วนใหญ่ของระบบ District Cooling เนี่ยสักประมาณมากกว่าครึ่งเนี่ย จะอยู่ที่ตัว Piping Network นะครับ เพราะฉะนั้น ไออาคารหรือว่า area ต่างๆเนี่ยที่มี load density สูงๆเนี่ยก็เหมาะแก่การลงทุนระบบ District Cooling ส่วนอาคารที่อาจจะมีโหลดอาคารในแนวราบอย่างนี้ครับยกตัวอย่างที่มี load density เนี่ย น้อยๆเนี่ย เราอาจจะต้องลงทุนตัวระบบ piping เนี่ยที่ค่อนข้างสูง ครับ เพราะงั้นที่เหมาะก็คืออาคารที่มี load density เยอะๆ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น annual load factor เนี่ย ต้องสูงด้วยถึงจะเหมาะนะครับคำว่า annual load factor เนี่ยนะครับมันตัวนี้มันมีผลโดยตรงกับ installation cost นะครับ annual load factor เนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆก็คือว่า มันเหมือนเป็น โหลด ในช่วงเวลา 1 ปีในรอบ 1 ปีโหลด average เนี่ย เป็นกี่ตันอาวประมาณนี้นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับ peak load นะครับ ถ้า average เปรียบเทียบกับ peak load เนี่ย ใกล้เคียงหนึ่งถือว่ามันเหมาะแก่การทำ district cooling อย่างยิ่งนะครับ แต่ถ้า average load เนี่ยเมื่อเทียบกับ peak load เนี่ยมันต่ำๆเนี่ยไอเนี้ยเรากลายเป็นว่าเราลงทุนตัว plant เนี่ยที่ค่อนข้างสูง แต่ว่า utilize ตัว equipment เนี่ยได้ต่ำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในอาคารหรือในกลุ่มของอาคารเนี่ยนะครับที่มี load factor เนี่ย ค่อนข้างต่ำเนี่ยพวกนี้จะไม่เหมาะ แต่ถามว่า เรามีวิธีการไหมที่ไม่เหมาะแล้วจะทำให้ ลง district cooling ไปแล้วได้ผลจริงๆมันมีวิธีการของการทำ load adjust นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงในภายหลังว่าเราจะทำโดยวิธีไหนบ้างนะครับ เพื่อให้การใช้ District Cooling Plant เนี่ยสามารถ apply ไปใช้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งจาก 2 ข้อที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ในเรื่องของ thermal load density กับตัว load factor นะครับ ถ้าจะว่ากันจริง ๆ แล้วเนี่ยอาคารที่เหมาะนะครับ ก็จะเป็นพวก big use building เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะ คือมีการใช้งานที่หลากหลาย มี load profile ที่ แตกต่างกัน แล้วเมื่อนำมา combine เข้าด้วยกันเนี่ย มันทำให้ load factor เนี่ยออกมาเนี่ยใกล้เคียงหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ load factor ตัวล่างเนี่ยยกตัวอย่าง อย่างเช่นสีเหลืองตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับ สีเหลืองเนี่ยอาจจะเป็น load ของ residential แล้วก็ สีฟ้าๆเนี่ยจะเป็น load ของโรงพยาบาล หรือบางส่วนอาจจะเป็น load ของออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรามา combine ด้วยกันเนี่ย มันจะได้ load อยู่ก้อนหนึ่งที่ทำให้ load factor เราเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้น หลักเกณฑ์สำคัญอันดับหนึ่งในการที่ทำ District Cooling System นะครับก็คือเราต้องดูเรื่อง load profile เนี่ยของแต่ละอาคารเป็นหลัก มาดูตัวอย่างที่ โครงการที่ใช้ระบบ District Cooling นะครับก็อย่างเช่นทางรูปซ้ายมือบนเนี่ยตรงนี้เป็น สนามบิน สุวรรณภูมินะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตัว District Cooling Plant อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไปให้กับสนามบินนะครับรูปหนึ่งก็คือเป็นศูนย์ราชการที่มีทั้งโซน A โซน B และที่กำลังจะก่อสร้างเป็นโซน C นะครับ รูปข้างล่างเนี่ยเป็นรูปของโรงพยาบาลศิริราชก็จะใช้ระบบ District Cooling System เหมือนกันนะครับ งานต่างประเทศที่ EEC เคยออกแบบนะครับ อย่างเช่นที่ Lulu Island นะ ตัวนี้เราไม่ได้ออกแบบระบบ District Cooling System แต่เราออกแบบระบบประกอบอาคารของแต่ละอาคาร แล้วก็ทำพวก ETS ออกแบบระบบ Plate Heat Exchanger ที่รับต่อน้ำเย็นมาจาก District Cooling System นะครับ อีกโครงการหนึ่งก็คือเป็น Medina นะครับที่กาตาร์ก็จะเป็น District Cooling System เหมือนกัน ผมก็มีโอกาสออกแบบงานนี้โดยการออกแบบตัว ETS ซึ่งรับน้ำเย็นมาจาก Service Provider อีกทีนะครับ เห็นว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ๆเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกับระบบ District Cooling System นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงหัวข้อหลักของวันนี้นะครับที่พูดถึง นะครับ ก็คือว่าเราจะออกแบบระบบ District Cooling System เนี่ยได้อย่างไร มันมี หลักปรัชญาในการออกแบบอยู่ 3 ส่วน ที่สำคัญด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็คือว่าในเรื่องของประสิทธิภาพในเชิงพลังงานนะครับ ที่ต้องพิจารณาอันดับที่ 2 ในเรื่องของเชิง ของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็คือเรื่องของ stability กับ reliability ของระบบนะครับ ระบบที่ออกแบบเนี่ยพูดให้รวมๆก็คือว่า ต้อง ประหยัดพลังงาน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีเสถียรภาพ มีความมั่นคง มีความน่าเชื่อถือได้ของระบบ เพราะว่าระบบ District Cooling System เนี่ยเป็นการใช้งานระบบเนี่ย ตลอด 365 วัน ทุกวันแล้วก็ลักษณะใช้งานคือ 24/7 นะครับ ก็คือไม่มีหยุดเลย เพราะงั้นความมีเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือได้ของระบบเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญของระบบนะครับ ทีนี้มาถึงในเชิงข้อพิจารณาอันดับแรกนะครับ ในเรื่องของ ประสิทธิภาพ ของพลังงานนะครับ เวลาเรามองถึง District Cooling System เนี่ยจริงๆ มันมีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ประกอบก็คือว่า อันดับแรกก็คือตัว plant District Cooling Plant ที่เป็น chiller plant นะครับ อันที่ 2 ก็คือส่วนของ distribution piping network อันดับที่ 3 ก็คือส่วนที่ ETS นะครับ ซึ่ง ETS เองมันก็คือตัว demand นั่นเอง ตัวโหลดของอาคารทั้งหมด เพราะฉะนั้นมี 3 ส่วนที่ต้องพิจารณานะครับ ก็คือตัว plant ซึ่งเป็นส่วนของ supply ตัว piping network เป็นส่วนของ distribution พลังงานความเย็นนะครับ และส่วนของ ETS เป็นส่วนที่ ตอบสนองกับ demand load ความต้องการน้ำเย็นของแต่ละอาคาร เพราะเวลา เราดูเนี่ยเราต้องดู 3 ส่วนนี้ประกอบ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมองไปว่าเราจะออกแบบเฉพาะ plant แต่ว่าสิ่งที่เป็นตัวกำหนดขนาดของ plant ลักษณะของ plant ตัวกำหนดอุปกรณ์จำนวนอุปกรณ์ต่างๆ และ efficiency ของ plant เนี่ย ล้วนขึ้นอยู่กับความต้องการ load ในแต่ละอาคารทั้งสิ้นนะครับก็คือ demand load นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ในแต่ละอาคารเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปทำระบบ District Cooling Plant System นะครับเราจะต้องไปพิจารณา load profile ของแต่ละอาคารแต่ละแบบนะครับดูว่าระบบ HVAC เนี่ยหรือระบบ Air Conditioning เนี่ยออกแบบไว้เป็นยังไง นะครับ ตัว Weather Data ตัว Building Orientation ต่างๆตัวเปลือกอาคารนะครับตัว load ต่างๆที่มีส่วนสำคัญในตอนนี้เลยนะครับก็คือตัว Fresh Air Load นะครับยิ่งในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ทุกคนจะพูดถึงเรื่องว่านำตัว Fresh Air เข้ามาเพื่อ dilution ไอ้ เรื่องของเชื้อโรคที่เกิดขึ้นภายในอาคารอะไรต่างๆเนี่ยความต้องการ ปริมาณ Fresh Air ก็สูงขึ้นนะครับ เพราะงั้น load พวกนี้เป็น load ที่เราต้องนำมาพิจารณาซึ่งอาคารโดยทั่วไปนะครับ load เนี่ย มันจะมีอยู่2ส่วนหลักๆของอาคารก็คือที่เป็น external กับ internal นะครับ external เนี่ยพวกกรอบเปลือกอาคารต่างๆแล้วก็พวกสภาพแวดล้อมที่อยู่ ใกล้ๆอาคารนั้นนะครับ คำว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆอาคารนะครับอย่างเช่นว่าถ้าอาคารออกแบบเนี่ย ให้มีความร่มรื่นมีต้นไม้เยอะๆนะครับรอบๆอาคารเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอากาศจะเย็นนะครับแต่ถ้าอาคารนั้นเนี่ยมีพื้นที่ hardscape เยอะๆมีพื้นที่คอนกรีตเยอะๆมีแอสฟัลต์เยอะๆเนี่ยนะครับ บริเวณรอบๆอาคารก็จะร้อน load ของอาคารก็จะเยอะ นะครับ ในส่วนของไอ้ building skin นะครับอาคารไหนที่มีสัดส่วนของเปลือกอาคารเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับพื้นที่ปรับอากาศแล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่กระจก เพราะงั้น load ส่วนใหญ่เนี่ยสัดส่วนของ load ถ้าเป็นของเปลือกอาคารเยอะๆเนี่ยเห็นว่า load เนี่ยมันจะมีตอนกลางวันเนี่ย load จะค่อนข้างสูง แต่พอตอน เช้าๆหรือตอนเย็นๆเนี่ย load อาจจะต่ำลงนะครับตาม load ของดวงอาทิตย์เนี่ยเพราะฉะนั้นมีการแกว่งของ load ค่อนข้างเยอะแต่ถ้า load ไหนที่ building skin เนี่ยค่อนข้างดี หรือว่ามีสัดส่วนของ load เปลือกอาคารกับ load ภายในเนี่ยน้อยเนี่ย ความ เรียกว่า fluctuate หรือความแปรเปลี่ยนของ load ภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อ plant เนี่ยก็จะน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องนำมาพิจารณาด้วยเพราะว่าเราจะต้องออกแบบ load ตัวด้าน supply ยังไงเพื่อให้มัน load profile เนี่ยมันล้อไปกับ load profile ของตัว demand ภาคความต้องการ load จริงๆนะครับ ในส่วนของ internal heat load นะครับส่วนมาก load พวกนี้จะค่อนข้างนิ่งไม่ค่อยแปรเปลี่ยนนะครับ สัดส่วนของ load ที่มีส่วนเยอะๆใน internal heat load ในอาคาร ปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะไปที่ fresh air load ก็คือ load ของ outdoor air ที่เอามาให้กับคนเพื่อใช้ในการหายใจ ในบางอาคารเนี่ยสูงถึง 40-50% เช่นในโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะสูงถึง 50% นะครับหรือในพวกอาคารพวกแลบเนี่ยพวกเนี้ยแลบบางประเภทต้องการ 100% fresh air เนี่ยอาจจะสูงรวมๆแล้วทั้งอาคารอาจจะสูงประมาณสัก 70-80% ของ load fresh air เพราะฉะนั้นถ้าเป็น load พวกนี้มันก็จะสูง เนื่องจากบ้านเราเนี่ยเป็นสภาพร้อนชื้นเนี่ย load ของ fresh air จะสูงอยู่เกือบตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการเกิด load ลักษณะของ load แล้วก็การแกว่งของ load พวกนี้จะมีผล ต่อการออกแบบระบบ District Cooling Plant ของเรานะครับ